ครับ คั้นเลือดครับผมคั้นเลือดไปใส่ลาบเป็ดครับผมนี่อ๋อโ
สองพัน สองพันรับประกันห้าปี
โอ้น้ำฝนห้องพี่น้องมากินข้าวน้ำแน่
มากินข้าวเด้อ
พี่น้อง
พี่น้อง
เออ
กินเองเลยไหม
เออ
นี่
ปาโถ
อื
คุยคำใหญ่ๆเข้าไปวะนี่ปาโถบึบ
มกด อือหื
อืมเป่าเนี่ยเด้อ
อ
<laughs> พุ่งใส่หนาลุงต้องเลย
โอ้ได้การเนาะ
ได้การบ่ นี่
เซ็ตเสื้อเซ็ตผมมาอีกเนาะเออ
โคตรดอกความเข่าฮะ
ป้าเดี๋ยว
ปอ ปอเสียบคาน
อืมเรียบการเอา
มาแม่ตลอด
โอ้
ปอสั่นห้องสั่นคือลูกพี่วะ สวัสดีครับผมสวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับมื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผม เชฟข้าหน่อยมีเป็ดบ่ได้ใส่ครับผมนี่ ก็เรียบร้อยเลยครับผมนี่ครับ ต้มแซ่บๆครับต้มแล้วก็ซีลาบครับลาบสองสูตรครับ นี่ครับ ใส่เลียดแล้วก็บ่ใส่เลียดครับผมเนี่ย เดี๋ยวรอชมกันครับผม ใส่ผ่านจัดให้เส้นเคย นี่ ครับผมเตรียมเครื่องใส่ลาบครับ กระเทียมครับผมหอมแดงครับใบมะกรูดครับผม เนี่ย เห็ดอยู่ไหวๆเซฟคานว่ะ ต่อไปหอมแดงครับผม ใบมะกรูดครับผม เอ้ยหอมไปสามบ้านสี่บ้าน ห้ามว่าทอดใบมังมี่ว่ะเซฟคาน
เขากับบ่ฮู้แล้วเนาะว่าไปตัด
อ้าววันนี้ครับ ขั้นใส่อย่างครับเชฟคานเกียร์
เกียร์กับมังนาว
เกลือกับมะนาวโอเคครับผม เอ้ยครับ รวนเนื้อครับบาทนี้ ใส่เลือดน้ำเนาะ เฮ้ย เป็ดลอยเลียด อ่ะมอนี้โอ้เวียกโบเห็ดมาฮอดกินเลย เกินไปก๊อปเกินไป
ก่อนมือสั่น
โอ้
ตัด
อ่ามือสั่นหิวเข่า
ตัดบ่ค่อยเหียนเด้อตัดผ่านๆพอแบบมันยาวซื่อ
หิวเหรอ <laughs> โอ้ทีมงานตัดหญ้าต้มส้มปลาบ่ตอนแรง
บ่กินเป็ด
กินเป็ด <laughs> โอ๊ต
ไปกินปลากินเป็ด ว่าสิยืมกล้องไปถ่ายซะดอกอ้ายบ่อยู่มันเห็นเนาะ
กอบลิเวอร์พูลเจ้ามง
เนื้อมูแพ้
อ๋อเตะจากมง
ถามมาชั่วโมงไม่ได้ถามเพ่ โอ้
แม่แม่งบอก
<laughs> นี่ครับ หลังจากรวนแล้วก็รอให้มันเย็นครับเชฟคานบอก
เย็น
เย็นแล้วบ่
แล้วให้มันเย็นซะก่อนเถอะดอก
อืม บัดสิกินจังปรุง
เออเราจะกินจะปรุง
มัน มันจังมันจังบ่เอเลส <laughs> โอ้ทำมากล้วยยามแลง แล้วก็แล่นเข้าห้องน้ำอีกเด้อตอนแลง <laughs>
ว้าสุดยอดครับ
อืม
อืม
อ่ะโป๊ก
เอาบาย
จวดครับ
เออ เออ
อืม
ได้การ หยำในมักมักยม
แฟนมันบ่
น้ำลาย
นัวว่ะ
ครับ คั้นเลือดครับผม คั้นเลือดไปใส่ลาบเป็ดครับผม นี่
ถ่ายคลิปว่าเดี๋ยว
รายการ
แปดเสียถ้าต้องเสียครับใส่
มาครับเชฟคานสิปรุงแล้วครับบาดนี้นี่โอ้
แต่ห้ามกินอะไร
ดับแรกครับผม ข้าวคั่วหอมๆนี่ครับ
มันออกเลยเลย
นะครับจุดหัว
มันนั่งเฝ้าห้องน้ำมันนอนเฝ้าห้องน้ำ
พริกป่นหอมๆครับผม
ได้จะ แสน
ผงชูรส
บ้านเราได้แสนกว่าในวันนี้
อ้าวใส่หลายเสียบหลายครับผม
อะไรเส้นลาย
ขนาดวัดสว่างยังได้ล้านสาม
<laughs> นี่ครับ
บ้านเฮาเฮ็ดไปเลย
น้ำปลาจักน้อย
อยู่ดีกับคนนั้น
ครับผม
โอ้ย
มันมี
นี่ครับผม
มันจากหลังคาร้อยกว่าหลังคาหลังคาละ
หมักนาวหอมๆลงไปครับผม
สองร้อย สามร้อย
คนคนมาแบบเที่ยวงานแล้ว
นี่ครับ
คันสมมุติไปจัดใหญ่กันได้สักนี้แหละ
อุ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาครับบัดทีนี้
เบิด
ไม่ไม่ไม่
พอวัดเหลือบ่เท่าไหร่
ถ้าถ้าจัดเอ่อที่เรือนะ
นี่ครับ อ๋อ
เรือจะจัด
สีมา
เข้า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 
สีมาแล้ว พริกป่นเผ็ดขนาดเด้อไอ้คานเด้อ
นี่มันจางเกิน
อืมเผ็ดแฮง
ไอ้ที่มัน
กลางรู้การเขาก็ถามทำไม
เผ็ดแจ่วกินบักยมเมื่อกี้นี่
เขาก็ถามคือลายสุดคือห้าร้อย
เผ็ดขนาด
สั่ง
วันนี้หลายบ้าน นาสมดีกับนี่
หอมก็มี
บ้านหอมกับนาสมดี
อุ้ย บาดนี้ฟังไฟ
ในเมืองก็มีวัด
วัดสว่าง
ซิมเบิงซิมเบิง
วัดผลสว่างวัดทุ่งบ่อคานบ่กฐินหลวงเชิญรถได้แต่ซื้อกฐินเราอะ
อ้าวครับผมบาดนี้
เงินไม่ได้เราอะ
ผักหอมใส่ลงไป
เอาบอกโปรแกรมเนี่ยจะเอาส่งให้เนี่ย
เอาบอกเราส่ง
นี่
ที่มา ส่งมาพอเลย
ใส่วัดใส่วัดได้ส่งให้พ่อรถเราไปไกล ใส่วัด
วันนี้ก็ไปได้อยู่วัด พายายมันนี่อันประธานมูลนิธิอย่างของมัน
โอ้ย แจ่ม
อันนั้นเมาเลี้ยง
เครื่องลงไปครับบาดนี้เฮ้ย
ใส่
วัดวัดสว่าง
อะเนี่ย
จะเอาที่ไร ประธานมูลนิธิ
อื้อหือ
ในหลวงนะ
รู้เรื่อง
ที่เป็นขององค์คา
ก็ได้
เต็มกระมังสวดจุมพูน
ไปงานศพ
เป็ดบ่ได้ใส่มีอีกจักสองตัวบ่ครับเชฟคาน
มีอีกไหม
มีอีกอยู่เลย <laughs> เน็ตต้มน้ำเน็ต
เรามาขายของ
โอ้
<laughs>
บ่มี
ต้มน้ำต้มน้ำไอ้คานบอกมีอีกสองตัว
แม่นที่เพื่อที่แล้วตัวเดียวกันเลย
โอเคครับผม รอชิม
อยากลองเป็ดก็ต้องลก
เจ้าก็ส่งให้คอย
จะหน่อยใส่ซกเล็กน้ำเนาะเฮาเนาะเห็ดซกเล็กน้ำครับผม
หัวทั้งคู่เลย
โอ้ย
ของสะพายของ
ซกเล็กครับผม
พันเก้า อันสองพันเก้า
อ๋อ
สามปี สองพัน สองพันแล้วประกันห้าปีห้าปีแล้ว
อื้อหือ
เขาลืมกัน
ซกเล็กซกเล็ก
จะรอลูกชายซื้อให้กัน ปีหน้า
ครับผม
ไปต่างประเทศมาเลย
ได้การบ่านี่
ยังไม่
เฮ้ย
ไปแล้วกันยาเหรอ
บริ
สามหมื่นกว่า
ซกเล็กเป็ดครับผม กับลาบเป็ดครับผม เบิ่งต้มป่ะนี่หมอต้มเฮาเดี๋ยววะ อือหือ พอเปื่อยบ่นี่ ยันยังเสียบคามาเทสดูครับ เปื่อยแล้วบ่ครับ ต้องต้ม ออกมาต้มเตาเตาถ่านครับผมเตาฟืน
ตาเขางานกันเหรออยู่อ่ะ
นี่
วังเวน
ซิมเบิงซิมเบิงที่เห็นไข่หลังมันแวบๆเมื่อกี้นี่
เราเหมือนลายเยอะมีแต่ลาย
อ่ะซิมเบิงซิมเบิง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมีข้าว
เขาเข้าไป
ถูกจนว่าพฤศจิกา
โอ้โอ้ยันยัง เบิ่งนางยังหั่นอยู่
ชุดชุดอะไร
หนังเป็ดยังหั่นอยู่ เห็นบ่ยังยังยัง
วันที่ยี่สิบสองวัด
เออ เฮ็ดเบิ่ง
อืม
ได้การพอดีกึดๆเนาะ มันสิบ่ได้ข้าวเปียกๆอีกบ่มื้อนี้เฮา
แจ้งข่าวจริงก่อน
เออโอเคครับผม ไป น้ำฝนห้องพี่น้องมากินข้าวน้ำแน่
มากินข้าวเด้อ
พี่น้อง
พี่น้อง
เออกี่ข้าวยังไงเนี่ยแม่สมกับโตนะแม่ฮะ เออ
เนี่ยลุงต้องนะพูดมั่วซั่วนั่นนะฝนนั่น
นี่คำใหญ่
กินเองเลยไหม
เออ
นี่
อ๋อโถ อุ้ยคำใหญ่ๆเข้าไปว่ะนี่ปลาโถบึบ
อื
ได้การสดน้ำต้มสดน้ำต้ม เออ เป่าเนี่ยเด้อ พุ่งใส่หนาลุงต้องเลยได้การบ่ นี่เออได้การ
สูตรเก่า
เออ
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ก็ได้คลิปตอนนั้น
นะครับผมโอ้เสพคาน สกเล็กคำใหญ่ๆครับผม เบิบอื้อหือ ได้การ
แตงเขียวนะแซ่บ
อ๋อเบิบ เฮ้ย พริกหวาน
สดน้ำ
เบิบ อื้อหือ
แกะนะแล้วก็แกะ
อ๋อเสิร์ฟอยู่ไวไว
เมื่อคืน
เอาเข่าก็ได้
ไม่อยากนะ
เนี่ยคือบ่ไปกลัวรวมกันนะละนะ
ภาพไหล
ละหมู
อ๋อเอาไป
ข้างนอกเนาะ
เออ
แน่เลยวะ ไปครับไป เซ็ตเซ็ตเซ็ตผมมาอีกเนาะ
โคตรดอกความเข่าฮะ
ไป
อ๋อ เกินไป ฮะ บ่กินบ่ลาบเลือดมาเลือดแนวอื่นเพื่อกิน เราเห็นเนาะ
ไม่ได้ลืมเรื่อง
แย่นะเลย
ไปไปอีก มาแล้วก็กลับมานอนอยู่เตียงนี่
เออ
แม่ถามหน่อย เก็บขยับ
เขาไปวัดไปว่าบ่ฮู้จักตื่น
ยังนะลูกพี่อยู่นะ
ฮะ อ๋อเชฟคาน
การเอาตลอด
ปอสั้นห้อมสั้นคือลูกพี่วะ ได้การ หิวเข่าเหรอ
ลูกพี่โน่มันต้องกินบางนาวใส่นั่นเลย
เออ
ต้องกัดบางนาวพร้อมเลย
เออ หาครับผมแซ่บๆน้องกันมีน้อง โอ้ยกินน้ำจะคำก่อน
จะคำจะคำกับแก้มกับแก้ม
เขานี่เขาซอย
มาครับผม
จะหนีไปกินคือบอกไปกิน
อืมเอามา อืม
กับก้อยนี่มันแซ่บ
แมน ลอง
สดเข้าไปสุก
อืม ได้ก่อน
สุดยอดครับ
บายเนี่ยบาย อืม
เดี๋ยวยองแพ้เน็ตเดี๋ยวยองแพ้ตั้งหน่อยพ้นเน็ตตั้งหน่อยพ้นเบิ่งเบิ่งเบิ่งปั้นเข่ากูตรงกับตูเลย
อืม ไปตักต้มมาเนี่ยฮะ
มื้อนี้พากันกินข้าวเนาะ
นี่นี่
อืมลืมแล้วฮะลืมขาง
ฮะโอ้ระบบเอาหม้อต้มขึ้นว่าแมนมากินเมื่อระบบ เออ
เป็ดไปเปื่อย
อืมต้มเป็ดไปเปื่อยเขาเปียกเป็ดละฮะ
บอกว่านี่แปลกพากันกินข้าว
พากินข้าวก่อนแมันบ่บ่เราบ่กิน เออ
กินเด้อเราทางนี้
เออ
เวียกเด้อ
เข่ายังบ่กินเด้อมันนี่โอ้ไผบายเมื่อละแบนนั่นน่ะ
เฮ็ดเวียกเด้อ
หลักกินของเซฟค้างเลย
บ่บ้า เพียวๆอีก
ซองโบก
บกเต็มแก้ว
มันก็บ่เอาถ้วยไปเอาเนาะ
เอาน้ำมาน้ำมาหน่อยน้ำ
อืม
เอาน้ำมา
ได้การเลยบัดทีนี้
น้องก็บ่กินหรอก
มึงมักง้างเหรอบัก
แม่เนี่ย อะไรนะโคโลโลน
เอาน้ำเอาน้ำเทเทน้ำใส่
ฮอนฮอนฮอน
มักน้ำเอาขวดน้ำมาให้บ่
อืม อ่าโอ้ปากโบติงเลยทางนี้
โอ้ปันเข่าเมื่อมาติ๊บเอาผู้เดียว
อ่า
จองนะติ๊บเข่ากับจองแล้ว
โย่
เออ
บ่อยู่บ้านสองมื้อเนาะรอเบิ่งซะแล้ว
อ่าโถเดี๋ยวนี้เล่ร่อนบ่ก็บ่เดี๋ยวนี้บ่ได้ข่าวได้ข่าวเล่ร่อนบ่
วัดกับบ่รู้จักไฟ
เออนักได้โตนี่เด้อนัก
วัดบุลมเลย
เออ
วัดกับฮู้จักเขาเขาเฮ็ดเวียกกันอยู่ทึมทึม
อืม
บ่เหนียวเป็ดไผว่าเหนียว
จ้างรถแห่มามันมิดจัดอยู่
อยากนักละติดแล้วเด้เนาะ อืม
คือเราไม่ได้ฟัง
ติดไฟกันแน่
<laughs>
ฮะ ติดไฟ
จักหน่อยกับพวกเสาตัวไอ้ต้องซื้อเหล่าอีกเลย
เออ เอ
มื้อหน้าเน็ตเฮาถ่ายตั้งแต่สี่ทุ่มฮอดจักโมง
อ
ตีห้า
ที่ห้าปุ่นอ่ะ
โว้
มันฮอดมันฮอดบ้านมันบอกถามบอกว่ากูฮอดตีหาเคิงมันเนาะ
เบอร์ ไปหาอยู่บ่ล่ะ
โอ้โห
บอก
บ่บ่ไปเลย เกินไปหัวนะ
ว่าอยู่เห็นออกจากโรงโรงแรมอยู่เหมือน
อ้าว เรียบร้อย ตัดตัดบ่ได้ซ้ำคลิปตัดบ่ทันล่ะ
ส่วนห้างก็ตัวเสียนพอดีวะ
เออ
ผมสั่ง
อ้าว ผมสีทองฮะ
ตู้เซียนเห็นบ่
ตัวน้อยๆตัวเสียนวะ
เออ
ตัวน้อยบ่ขาวเนี่ย
อ้าวคลิปหาย
เห็นนั่นแหละเอาไปส่ง
ขาว
เฮ้ย เฮ้ย เห็น เฮ้ย มีคนเห็นด้วย
อ่ะ
เสียงดัง
กูไม่ได้ตัวเรื่องนี้
เออ เออ
ของเทพบ่ฮะ
เอา
โอ้ก๊อฟนี่ก๊อฟนี่ไม่
เพื่อดีการันตี
ไอ้เชี่ยจะเข้ามาจากโมง
ธรรมดา
เจ็ดโมงกว่า
เออต่อไป
แปดโมง
แปดโมงครึ่งกูเลยจะออกไปส่งเขา
มันตามหลังเจ้าไปหน่อยหนึ่งไอ้ตอง
แม่นบ่
ว่าเซ็ตเลยว่ะก๊อฟ
มัว
โอ้เขาอยู่กรุงเทพเนาะว่ะ
เอาละก๊อฟใช้เบิ่งติ๊บเข่าดูฮะ
ป้าเดี๋ยวป้าเขาเบิดติ๊บผู้เดียว
เกินไป
พูดแล้ว
โอ้มาเฮ็ดหน้าซอยเพิ่นเนี่ยเด้อ
มากับมาที่หลัง
คุณน่ะ อ่าหมดทุกอย่างว่ามีแต่กระดูก
อ่า กินสมคำล่ำลือเนาะ เพราะว่าหยังครัวครัวเป็ดให้ได้จ้ะมื้อนี้
เออ
เออเป็นครัวเป็ดให้ได้มื้อนี้
เอาสดแจ่วพร้อมเอา เอาลงไป
ถ้าบ่มีก๊อฟบ่ได้กินได้ดิเป็ดมื้อนี้นี่
เอา ตาสวดออก
โอ้ตามส่วน